สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์หน่วยหนูน้อยน่ารัก วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้ว เราจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทในการนอนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามารยาทในการนอนควรปฏิบัติตนเองยังไงให้ถูกต้องไปเรียนรู้ในหน่วยนี้กันเลยค่ะ
น้องไข่เจียวตอน 5 วิธีสร้างนิสัยที่ดีในการเข้านอนแต่หัวค่ำ การเข้านอนแต่หัวค่ำเป็นกิจกรรมที่เราควรให้ความสำคัญ เพราะการนอนคือการหลับพักผ่อนและฟื้นคืนพลังงานที่เราใช้หมดไปในยามกลางวัน เพื่อให้ร่างกายกลับมามีแรง และพร้อมที่จะสู้กับวันใหม่ได้อย่างเต็มที่ การนอนดึกจะส่งผลต่อสมอง ร่างกาย และจิตใจ และก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรเปลี่ยนนิสัยการเข้านอนดึกให้เป็นการเข้านอนแต่หัวค่ำ เพื่อสุขนิสัยและสุขอนามัยที่ดี 1. ต้องรู้ว่าคนเราควรนอนหลับพักผ่อนวันละกี่ชั่วโมง ช่วงเวลาในการนอนหลับพักผ่อนของคนแต่ละวัยนั้นไม่เท่ากัน อย่างเช่นเด็กอย่างน้องไข่เจียว ควรจะต้องนอนหลับ 8 ชั่วโมง เพื่อให้สมองได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ หากว่านอนไม่ครบตามความต้องการของร่างกาย ก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย และสมองก็จะทำงานได้ช้า 2. ไม่ทำพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้ร่างกายตื่นตัวก่อนเข้านอน การทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายหรือกระตุ้นสมอง จะทำให้เรานอนหลับได้ช้าลง อย่างเช่น การดูโทรทัศน์ เล่นเกม ออกกำลังกาย หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน อย่างเช่นน้ำอัดลม สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานอนหลับได้ช้าลง เมื่อเรานอนหลับได้ช้าลง แต่ต้องตื่นตามเวลาปกติ ก็จะทำให้พักผ่อนได้ไม่ครบตามความต้องการของร่างกาย 3. เข้านอนตรงตามเวลาทุกคืน ถ้าเรากำหนดเวลาว่าจะตื่นนอน 6 โมงเช้า และต้องเข้านอนตอน 4 ทุ่ม ก็ควรจะต้องเข้านอนตอน 4 ทุ่มทุกวัน เพื่อให้ร่างกายปรับตัว และรู้ว่านี่คือเวลานอนของร่างกาย เมื่อทำเช่นนี้บ่อยๆ พอถึงเวลา 4 ทุ่ม ร่างกายก็จะรู้สึกง่วงนอนโดยอัตโนมัติ เมื่อหัวถึงหมอนเราก็จะสามารถนอนหลับได้อย่างรวดเร็ว 4. สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการนอน ภายในห้องนอนไม่ควรจะมีอุปกรณ์ที่ดึงดูดความสนใจจากการนอน อย่างเช่น โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถส่งคลื่นไฟฟ้าที่รบกวนการนอนหลับได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรปิดอุปกรณ์เหล่านี้ให้หมด หรือนำไปไว้ที่อื่น เพื่อที่จะได้ไม่มีเสียงรบกวนในยามนอนหลับ 5. ไม่นอนกลางวันพร่ำเพรื่อ นอกจากเวลานอนพักผ่อนในยามกลางคืนแล้ว เราไม่ควรที่จะนอนกลางวัน เพราะว่าการนอนกลางวันที่มากเกินไปจะทำให้เรานอนไม่หลับในยามกลางคืน ถ้าหากว่าเกิดอาการง่วงในยามกลางวัน ก็ให้งีบหลับได้เป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ไม่ควรเกิน 10 นาที เพราะจะทำให้เราเกิดอาการง่วงขึ้นมาแทนที่จะสดชื่น
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เรียนเรื่องมารยาทในการนอนไปแล้ว วันนี้ครูฝนมีคำถามให้เด็กๆตอบว่าเด็กควรปฏิบัติตนในการนอนที่ถูกต้องในมารยาทในการนอนได้อย่างไร เด็กๆตอบคำถามครูและส่งมาให้คุณครูฝนดูด้วยนะคะสวัส